สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยสำหรับคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นดวง สิบสอง ราศีนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายของปี หกเจ็ด เลยทีเดียวนะคะอ่ะก็สำหรับดวงรายเดือนกิ่งฟ้าจะทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถติดตามดวงรายปีที่กิ่งฟ้าจะทำสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า กันได้นะคะ ติดตามในช่อง YouTube กิ่งฟ้า two four six five ในช่องตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีอัปเดตเรื่อยๆ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ได้เลยนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ แล้วก็ขอให้ทั้งกายและใจของทุกท่านนะคะแข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่วันดีๆ แล้วก็เป็นปีที่ดีในปีหน้านะคะ เรียกว่าเป็นเดือนสุดท้ายจริงๆนะคะอ่ะสำหรับการทำนายดวงของกิ่งฟ้าเป็นทำนายโดยภาพรวมนะคะ เรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสตินำเป็นงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตา ไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะะเรามาดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์แล้วก็มารับพลังงานดีๆนะคะกำลังใจดีๆจากกิ่งฟ้าได้เลย แล้วก็รวมถึงถ้าไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะพูดสื่อสารผ่านไพ่ให้กับทุกท่านได้รับฟังนั่นเองนะคะ ถ้าท่านใดต้องการที่จะปรับการพูดของกิ่งฟ้าหมายถึงว่าปรับความเร็วความช้าใน YouTube จะมีปุ่มฟันเฟืองอยู่ด้านขวาบนนะคะอ่าเขาเรียกว่าบางคนอาจจะโอเคกับ normal speed แบบนี้เป็น speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าอยากจะปรับให้เร็วขึ้นหรือช้าลงก็กดตรงฟันเฟืองนะคะไปกดตรงคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ จะเพิ่มขึ้นลดลงก็ได้หมดเลยแล้วแต่เราเลยนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ กิ่งฟ้าคิดว่าเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลย ราศีพฤษภค่ะ Achievement Splendor King of Cups, Six of Cups, Three of Pentacles, Eight of Swords, The Star, The Magician, King of Swords, Knight of Swords, Page of Cups, Four of Wands The Death and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น The High Priestess โอเค พลังงานเป็นยังไงบ้าง อู้พลังงานขึ้นเอาจริงน่ารักมากเลยนะ ราศีพฤษภนะคะ เดือนนี้เนี่ยคุณจะ เป็นที่รักเป็นที่เมตตา มีคน support แล้วก็รวมถึงถ้าใครทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเจรจาวาทศิลป์หรือแม้กระทั่งการค้าขายพวกสื่อออนไลน์ต่างๆ ช่วงนี้จะเด่นกว่าปกติ หรือว่าเป็นอาชีพส่วนตัว แต่ถ้าบางคนอาจจะแบบว่ามีงานประจำงานบริษัทหรือข้าราชการต่างๆ ก็โอเคนะ ไม่ไม่ไม่ได้แย่อะไรดีนะ แต่แค่ว่าใครแบบทำการค้าขายหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวจะเขาเรียกว่าดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเท่านั้นเองนะคะเอ่อเอาเป็นว่าอาชีพที่สุจริตอะค่ะไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรถือว่าดีทั้งหมดทั้งมวลนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคุณเองอาจจะแปลว่าได้กลับไปรู้จักเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าคนเดิมๆอาจจะได้กลับมาคุยกันในเชิงคำว่า อาจจะแปลว่าได้กลับไป reunion กับเพื่อน หรือว่าอาจจะมีเจ้านายเก่าชวนเราไปทำงานเป็นได้หมดเลยนะคะ หรือว่าอาจจะมีแบบลูกค้าเดิมๆกลับวนกลับมาซื้อสินค้าเราอีกรอบหนึ่ง มันจะมีอะไรบางอย่างสิ่งเดิมๆได้กลับมาปรับเปลี่ยนกลับมาได้รู้จักกันอีกรอบกลับมาช่วยเหลือหนุนนำหนุนดวงอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคุณทำอะไรก็มักที่จะแบบเหมือนมีคนช่วยเหลือกำลังใจอยู่รอบข้างเลยนะคะ You will never walk alone คุณจะไม่เดินเดียวดายแน่นอนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคุณเองจะมีความโดดเด่น เรียกว่าดวงของคุณเด่นมากช่วงนี้ แต่กิ่งฟ้าบอกเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อนะ ดวงเด่นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณเองด้วย เอาตรงๆเลยฟ้าเปิดดวงเปิดทางให้คุณมาก ขอให้คุณลงมือทำขยันหมั่นเพียรตั้งใจ คุณจะ เจอทางเดินที่ราบรื่น ทางเดินที่สดใสชีวิตที่ดีมากขึ้นชีวิตที่สดใสมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ขอให้คุณแค่บุกลุยทำให้สำเร็จ เพราะว่าเอาตรงๆนะชีวิตช่วงนี้ของคุณจะเจอความสำเร็จ แล้วก็บางคนอาจจะมีงานมงคลเกิดขึ้นเอง หรือว่ามีงานบุญหรือเป็นความสิริมงคลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ หรือเราไปร่วมงานที่เป็นงานมงคลของคนอื่นก็เป็นได้ แต่พลังงานมันขึ้นความสำเร็จหรือการเฉลิมฉลอง หรือว่าอาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั่นเอง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายหรือว่าการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนั่นเองถือว่าดีมากๆอู้เองจริงว่าดวงดีขึ้นมากจริงๆนะชาวราศีพฤษภเลิศนะส่งท้ายส่งท้ายปีเลยทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องการงานเจาะลึกเป็นยังไงบ้าง Seven of Swords นะคะ Ten of Wands The Hangman เออมันมีอะไรบางอย่างเก่าๆกลับขึ้นมาอาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเราเองอาจจะต้องแบบรื้อตำราเก่างานเดิมออกมาปัดฝุ่นกลับมาทำใหม่ก็เป็นได้นะคะอ่าหรือว่าเออบางท่านอาจจะแปลว่ามีคนเดิมๆเก่าๆชวนเราไปทำงานอะไรเงี้ยนะคะแต่ช่วงนี้เรื่องการทำงานของคุณเนี่ยคุณอาจจะเหนื่อยนิดนึงอาจจะต้องผลักดันตัวเองหน่อยหรือว่ามีคนผลักดันเราบางคนอาจจะบอกเจอการกดดันจำไว้เสมอเราทำให้เต็มที่แต่ไม่ต้องไปแบบ กดดันอะไรมากเกินไปทำให้เต็มที่เราจะไม่เสียใจทีหลังนะคะแต่อย่าแบบไปเครียดกดดันจนแบบเรารู้สึกไม่เป็นการทำมาหากินอะไรเลยนะคะกิ่งฟ้าเป็นกำลังใจให้คุณนะคุณผ่านพ้นไปได้แน่นอนแล้วก็เรื่องการสื่อสารเด่นจริงๆการเจรจาเด่นมากๆนะคะแต่ช่วงนี้อาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามันอาจจะต้องทำอะไรหลากหลายอย่างมันอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่มันจะได้ดีไม่ต้องห่วงตรงจุดนี้แล้วคุณจะพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งคุณเอาตัวรอดได้เก่งนะคะไพ่ขึ้นต้นไม้มงคลคุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการทำงานได้รับการชื่นชมได้การปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรืออาจจะแปลว่ามีการขยายกิจการไพ่ขึ้นเทวดาชุมนุมถ้าเราหมั่นกระทำในสิ่งที่ดีหมั่นกระทำความดีนะคะกิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็รวมถึงทำให้แบบทำอะไรก็ราบรื่นราบเรียบประหนึ่งว่ามีอะไรบางอย่างคุ้มครองเราแต่จริงๆก็มาในรูปแบบของคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วไพ่ขึ้นเป็นเงินเป็นทองฉะนั้นช่วงการทำงานของช่วงนี้ของคุณเนี่ยเป็นเหมือนนาทีทองเป็นช่วงเวลาสำคัญจะทำอะไรก็รีบทำจะโกยอะไรก็รีบโกยแล้วก็อาจจะพิสูจน์ตัวเองก็รีบพิสูจน์ตัวเองซะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคุณกำลังที่จะดวงขาขึ้นในเรื่องการทำงานด้วยเช่นเดียวกันเลิศเลิศมากแม่ต้องพูดคำนี้นะคะอ่ะฉะนั้นเลยบอกว่าเป็นกำลังใจทำให้เต็มที่ในทุกๆวันค่ะแล้วคุณจะไม่เสียใจทีหลังเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนการศึกษาค่ะเป็นยังไงบ้างถ้าในกรณีบางคนอาจจะบอกว่าเออสอบไม่ผ่านเลยเฟลมากเลยค่ะอาจารย์หรือว่าแบบเอ่อทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรนะลองใหม่ทำใหม่นะคะถ้ามันเป็นที่ของเราหรือมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปในอนาคตยังไงก็เป็นของเราแต่ถ้าไม่ไม่เป็นไรคนเรามันมีความเก่งและพรสวรรค์ที่มันไม่เหมือนกันฉะนั้นอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครแล้วก็อย่าไปกดดันตัวเองนะคะเอ่อและอีกหนึ่งอย่างจะบอกว่า ช่วงนี้คุณจะเป็นอิสระคือมันเหมือนกับว่า ในเรื่องการเรียนเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเป็นการเรียนเรียนเสริมเรียนเพิ่มอะไรต่างๆทำได้หมดเลยดีมากๆนะคะบางคนอาจจะแปลว่าต้องขอความช่วยเหลือจากครูบาอาจารย์เพื่อนฝูงอ่าหรือคนรอบข้างในการที่จะช่วยอ่านหนังสือช่วยติวกันช่วยแบบทำงานกลุ่มด้วยกันอะไรเป็นได้หมดเลยนะคะอ่าฉะนั้นเลยบอกว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีในเรื่องการเรียนการศึกษานั่นเองมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะแปดไม้เท้าขึ้นมาส่วนมากแล้วแปลว่าสอบผ่านสอบได้หรือว่าการเรียนของคุณจะดีขึ้นประมาณนี้นะคะหรือเป็นไปตามตั้งที่เราตั้งเป้าเอาไว้นั่นเองนะคะฉะนั้นขอให้คุณเองอย่าเพิ่งท้อถอยในตอนนี้นะคะเป็นกำลังใจให้คุณมากๆค่ะสำหรับในเรื่องของเอ่อการเงินค่ะการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ The Fool ขึ้นมาค่ะ The Strength Two of Wands Four of Swords The Wheel of Fortune การเงินของคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะกำลังจะดีขึ้นกว่าเดิมแต่คุณเองอาจจะแบบแค่ใช้จ่ายเก่งหรือว่าอาจจะแบบมีกิเลสกิเลสบ้างอะค่ะแบบคือกิ่งฟ้ายังมีเลยจะบอกกิเลสก็ไม่ <laughs> กิเลสขออภัยนะคะเสียงเพี้ยนนิดนึงมีกิเลสเกิดขึ้นบ้างนะคะในการแบบค่าใช้จ่ายของคุณในช่วงนี้นะคะแต่คุณเองก็จะหามาได้เรื่อยๆฉะนั้นการเงินของคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรจากที่มีอยู่แล้วอาจจะมีเพิ่มขึ้นแต่ถ้าไม่มีจะกลายเป็นว่ามีแปลว่าฟื้นตัวหรือว่าลืมตาอ้าปากได้การเงินของคุณจะเขาเรียกว่าดีขึ้นกว่าเดิมบางคนอาจจะมีเงินมาจากคำว่ามีคนมาว่าจ้างเราเพิ่มหรืออาจจะเป็นเพราะชื่อเสียงของเราหรือว่าบางคนอาจจะต้องทำงานที่จะต้องแบบเขาเรียกว่าอินเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่า ขายความสามารถของเราอะไรเงี้ย ฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยคืออาจจะมีคนมาว่าจ้างเราหรือเป็นปากต่อปาก หรือว่าเฮ้ยสินค้าของเราดีก็มีคนมาซื้อ หรือบางคนอาจจะได้เงินพิเศษเงินโบนัสอ่าพิเศษเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมในช่วงนี้ ฉะนั้นเลยบอกว่าการเงินคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะ บางคนอาจจะได้เงินจากการเดินทาง การไม่อยู่ติดกับที่ หรือว่ามีอาชีพเพิ่มอีกทางหนึ่งแปลว่าเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางในช่วงนี้นะคะ อาจจะหมดเงินไปกับการเดินทางก็ได้ หมดเงินไปกับเรื่องค่ากินค่าอยู่บ้าง แต่กิ่งฟ้าบอกเลยว่าไม่เดือดร้อนค่ะ ดีมากมากขึ้นกว่าเดิมด้วยการเงินของคุณ เรามาดูความรักคนโสดสนิทค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดสนิทเนี่ยอู้ The Sun ขึ้นมาด้วยนะคะ King of Wands Nine of Pentacles มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา ถ้าเริ่มจากความเป็นเพื่อน ความเป็นพี่เป็นน้อง หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนมาจีบเรา หรือเราไปจีบเพื่อนติดติดนะคะ <laughs> ก็ค่อยใช้เวลา แต่บางคนอาจจะแปลว่าเริ่มจากความเป็นเพื่อนค่อยๆคุยกันไป เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้อะไรเงี้ย มีโอกาสพัฒนากันสูงมาก มีโอกาสได้คู่สูงมากค่ะ ถ้าตัวเราเองไม่ปิดกั้นตัวเอง หรือว่าเราอยากมีคู่ก็จะมี แต่ถ้ายังไม่มีไม่เป็นไรนะคะ แต่บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน หรือช่วงนี้เนื้อหอม หรือมีเสน่ห์ อาจจะแปลได้เหมือนว่ามีคนให้ความสนใจเราเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆนะ จงมีสติกับเรื่องความรักให้มากนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนจะชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นไหม ไพ่ขึ้น The Empress ไพ่ขึ้น Page of Wands นะคะ ไพ่ขึ้น The Chariot คือมันมีโอกาสได้ไปกันต่อนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปกันต่อ แต่ถามว่าชัดเจนกันเลยไหม ถ้าคุยกันมานานก็มีโอกาสชัดเจน แต่ถ้าสมมติว่าเพิ่งเริ่มคุยกันมันอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งแต่ได้คุยกันต่อเรื่อยๆค่ะ แต่ไพ่ขึ้นนะ ถ้าสมมติว่าคุณทั้งสองคนแบบไม่ค่อยได้คุยกันนานๆคุยกันทีกิ่งฟ้ามองไม่ใช่ มันก็จะเป็นคู่ที่ผ่านมาผ่านไปเฉยๆ แต่กิ่งฟ้ามองว่าพลังงานขึ้นการพัฒนา มีโอกาสได้ไปต่อ หรือว่าอาจจะแปลว่าคนนี้ไม่ใช่จะไปเจอคนใหม่ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้ค่ะ ถ้าเป็นรักที่อายุมากกว่า คือหมายว่าเอาเป็นรักต่างวัยก็ได้ค่ะ เขาอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแปลว่าเป็นการลงตัวกันมากขึ้น หรือแบบบางคนอาจจะแบบเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เป็นแฟนกันมีโอกาสสูงมากขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว หรือมีแฟนอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เออช่วงนี้เนี่ยถ้าจะมีปัญหาหนึ่งอย่างนะคะต้องระมัดระวังแค่การมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องการเงิน ถ้าสมมติคุณทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้ ใช้แยกกันคนละกระเป๋ากิ่งฟ้ามองมันไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าใช้กระเป๋าเดียวกัน หรือว่ามีการ support กันในเรื่องเงิน เออมันอาจจะเกิดปัญหาตรงจุดนี้ได้นะคะ แล้วแต่คู่แล้วแล้วแต่สถานการณ์กันไปแล้วกันนะ แต่บางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้าคิดจะแต่งงานมั่นหมายมีโอกาสสูงเหมือนกัน มีการวางแผนในการแต่งงานมั่นหมาย ผูกข้อไม้ข้อมือ หรือว่าพาไปเจอครอบครัวก็มีโอกาสสูงค่ะ เป็นเช่นนั้นอาจจะแปลว่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องงานมงคลนั่นเองนะคะ แต่กิ่งฟ้ามองว่าคุณทั้งสองคนมันสามารถแก้ไขกันได้ ถ้ามันมีปัญหาอะไรกัน มันไม่ใช่ปัญหาแบบคอขาดบาดตายหรือร้ายแรง ก็ไปกันต่อได้ไม่มีปัญหาอะไร ยังรักมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไป สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง กิ่งฟ้ามองว่าคุณทั้งสองคนอาจจะช่วยกันทำมาหากินช่วยกันทำงาน หรือว่า ช่วงนี้จะเข้าใจกันดีมากขึ้นนะคะแต่แค่ว่าพยายามสวีทหวานแหววให้มากขึ้นนะคะเพราะช่วงนี้แบบอาจจะห่างเหินเพราะว่าไม่มีเวลาเท่าไหร่ก็ได้หรืออาจจะแปลว่าคุณทั้งสองคนก็รักกันไปเรื่อยๆอาจจะแบบไม่หวือหวาไม่หวานแหววแต่ไม่ได้มีปัญหากันค่ะถือว่าโอเคนะคะกิ่งฟ้ามองว่าสถานการณ์แบบนี้คือมันโอเคมากๆสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะสุขภาพเรามาระวังเรื่องการกินการดื่มถ้าในกรณีบางคนดื่มดื่มของมึนเมาหรือการเข้าสังคมมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะแต่คุณเองต้องห้ามเมาแล้วขับหรือไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะหรือแม้กระทั่งแบบเมาแล้วแบบไม่มีสติแล้วเราก็ไม่มีคนไว้ใจได้แบบพาเราหิ้วกลับอย่างเงี้ยคือดูดีๆนะคะลองระวังตรงจุดนี้ด้วยละกันระวังเรื่องสุราเมรัยแบบของมึนเมาทุกชนิดนะคะในช่วงนี้แล้วก็เรามาระวังเรื่องกล่องเสียงหรือว่าระวังเรื่องแบบการใช้เสียงมากเกินไปหรือว่าเรามาระวังนี้บางคนอาจถ้าอีกมุมนึงอาจจะแปลว่าช่วงนี้บางคนอาจจะแบบไปทำเสริมสวยเสริมหล่อฉีดนู่นฉีดนี่ทำศัลยกรรมมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่ขอให้คุณเลือกหมอหรือว่าสถานที่พยาบาลที่ไว้ใจได้ถือว่าโอเคทั้งหมดค่ะเพราะว่าช่วงนี้น่าจะแบบมีการแบบเขาเรียกว่าจิ้มนู่นจิ้มนี่แต่ถ้ามองอีกมุมนึงถ้า จะทำบุญเดี๋ยวกิ่งฟ้าพูดถึงเรื่องการทำบุญไปเลยนะคะ เอ่อก็ช่วงนี้เนี่ยอย่าลืมนะคะทำบุญกับคนที่มีพระคุณก่อนพ่อแม่ผู้มีพระคุณอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์หรือใครที่ดีกับเราก็อย่าลืมดีกับพวกเขาด้วยละกันแต่กิ่งฟ้าเข้าใจแต่ละคนเจอสถานการณ์ไม่เหมือนกันแต่กิ่งฟ้าขอให้คุณทำเท่าที่เราไหวโดยที่เราไม่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจทำเท่าที่เราไหวค่ะใครดีกับเราก็ให้ดีกลับเท่านั้นเองถัดไปทำบุญนอกบ้านหนึ่งบริจาคเลือดถ้าทำได้บริจาคเลือดเลยถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ไปทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์จะมีเกี่ยวกับเรื่องบริจาคโลหิตเป็นการทำบุญเขาก็จะเอาเงินตรงนี้ไปทำเกี่ยวกับเรื่องผู้อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องแบบ เลือดต่างๆนะคะอย่างเช่นถุงเลือดเข็มฉีดยาเป็นต้น แล้วก็ถ้าไม่เช่นนั้นทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆร่วมบุญไปเลยหนึ่งบาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงแล้วก็พระสงฆ์อาพาธก็จะยิ่งดีนะคะทำไปเลยทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำด้วยนะคะแผ่เมตตาด้วยการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระกระถางเงินล้านสักประมาณ เก้าถึงสามสิบ จบทุกวันแล้วก็นั่งสมาธิวันละ สองถึงสี่ นาทีจะดีสำหรับชาวราศีพฤษภมากๆแผ่เมตตาด้วยจะยิ่งดีถ้าใครนั่งสมาธิไม่ได้หากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิวาดรูปวาดเขียนออกกำลังกายฟังเพลงปรับสมาธิ social detox ไปอยู่กับธรรมชาติบ้างหา way ทำให้เกิดสมาธิให้ได้นะคะฉะนั้นหา way ของตัวเองให้เจอนอกนั้นก็ไม่มีอะไรขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญแล้วก็จงมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะโดยเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ